โอ้ยวันนี้มาตัดหญ้ากลัวจังเลยเนี่ยรูไม่ใช่เล็กนะคะเนี่ยข้อมือ เราก็อย่างเงี้ยเนาะเนี่ยรูใหญ่ใหญ่เนาะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแล้วเราก็มาตัดหญ้า ทำงานคนเดียว เนี่ยมันเป็นรอย เลื้อยเข้าเลื้อยออกแบบ มันเป็นบ้านของเขาหรือไงก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยเป็นทางเข้าไปเนี่ยดูรูเนี่ยลื่นลื่น เนี่ยรูเต็มเลยเนี่ย มันจะเป็นรูนู่นแล้วรูอะไรเนาะเราทำงานคนเดียวเราก็กลัว นี่ก็รูนั่นก็รู โอ้ยทำหน้าก็ห่วงล่างอะเนาะ กลัวจังเลยรกก็รก ไม่ค่อยทำงานก็ไม่ค่อยจะชนะ กลัวจังเลย เนี่ยมันเป็นทาง มันจะเป็นทางลื่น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 ไปเนี่ยเป็นป้องมันเนี่ย